Hello everyone เด็กๆ มาพบกับ English is Fun by ครูแอมค่ะ วันนี้ครูแอมจะมาสอนเรื่องการเปรียบเทียบ adjective ค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนเรามาทราบจุดประสงค์กันก่อนนะคะเด็กๆ จุดประสงค์การเรียนรู้ เพื่อให้นักเรียนเข้าใจและนำหลักการใช้ Superlative ไปใช้ได้อย่างถูกต้องค่ะ เด็กๆ พร้อมกันหรือยังคะ ก่อนอื่นให้เด็กๆ เตรียมปากกากับสมุด เพื่อจดสาระความรู้ แล้วไปพบกับครูกัตตี้กันเลยค่ะ
สวัสดีครับกลับมาพบกับปะปาอีจาก Gusty Channel กันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้นะครับปะปาอีจะมาพูดคุยถึงเรื่องการเปรียบเทียบขั้นสูงสุดนะครับ โดยภาษาอังกฤษจะเรียกว่า Superlative degree นะครับ จะมีรายละเอียดอย่างไร ไปติดตามรับชมกันได้เลยครับสำหรับ Superlative degree นะครับ หรือว่าการเปรียบเทียบขั้นกว่านะครับ จะเป็นการเปรียบเทียบเกี่ยวกับคน สัตว์ หรือสิ่งของตั้งแต่ 3 สิ่งขึ้นไปนะครับ โดยจะมีประเด็นในการเปรียบเทียบยกตัวอย่างเช่น ผอมที่สุด อ้วนที่สุด เร็วที่สุด แพงที่สุด หรือว่าดีที่สุดนะครับ เรามาดูตัวอย่างกันเลยดีกว่านะครับ ตัวอย่างที่1นะครับ ในฟาร์มแห่งหนึ่งนะครับ มีสัตว์เลี้ยงอยู่ 3 ประเภทด้วยกันก็คือ มีเป็ด มีไก่ แล้วก็มีหมูนะครับ ถ้าเราต้องการจะเปรียบเทียบนะครับว่าสัตว์ทั้ง 3 ประเภทนี้ หมูเป็นสัตว์ที่อ้วนมากที่สุดในฟาร์มแห่งนี้นะครับ เราสามารถใช้ superlative ในการอธิบายได้ดังนี้นะครับ The pig is the fattest animal in this farm. The pig is the fattest animal in this farm นะครับ หมูเป็นสัตว์ที่อ้วนที่สุดในฟาร์มแห่งนี้นะครับ ตัวอย่างถัดมานะครับ ในห้องเรียนห้องหนึ่งนะครับ มีเด็กทั้งหมด 5 คนนะครับ คนแรกชื่อพอลนะครับ คนที่สองชื่อทิม คนที่สามชื่อนิก คนที่สี่ชื่อแจ็คนะครับ ส่วนคนที่ 5 ชื่อมาเรียนะครับ เด็กทั้ง 5 คนนี้นะครับ ถ้าเปรียบเทียบความสูงนะครับ ทิมจะสูงที่สุดในห้องนะครับ เราสามารถพูดเป็นภาษาอังกฤษได้ว่า Tim is the tallest kid in this class. Tim is the tallest kid in this class นะครับ ทิมเป็นเด็กที่สูงที่สุดในห้องเรียนห้องนี้นะครับ ถัดมานะครับตัวอย่างถัดมาณร้านค้าแห่งหนึ่งนะครับจำหน่ายสินค้าอยู่ 3 อย่างนะครับ อย่างที่ 1 ก็คือนาฬิการาคา 2,000 บาทนะครับ อย่างที่ 2 ก็คือแหวนเพชรนะครับราคา 90,000 บาท แล้วก็อย่างที่ 3 ก็คือโทรศัพท์นะครับราคา 30,000 บาทนะครับ ถ้าเราต้องการจะบอกว่าแหวนเพชรนะครับเป็นสินค้าที่แพงที่สุดในร้านแห่งนี้นะครับ เราสามารถพูดเป็นภาษาอังกฤษได้ว่า The diamond ring is the most expensive thing in this shop. The diamond ring is the most expensive thing in this shop นะครับ แหวนเพชรนะครับเป็นสินค้าที่แพงที่สุดในร้านแห่งนี้นะครับ ตัวอย่างถัดมานะครับณสวนสัตว์แห่งหนึ่งนะครับ มีสัตว์อยู่ 3 ประเภทก็คือ เสือนะครับ หมีแพนด้า แล้วก็ม้าลาย ถ้าเราต้องการจะบอกว่าเสือเป็นสัตว์ที่ดุร้ายที่สุดนะครับ ในสวนสัตว์แห่งนี้ เราจะพูดได้ว่า The tiger is the most dangerous animal in the zoo. The tiger is the most dangerous animal in the zoo นะครับ เสือเป็นสัตว์ที่ดุร้ายมากที่สุดในสวนสัตว์แห่งนี้นะครับ ตัวอย่างถัดมานะครับมีนักกีฬาฟุตบอลทีมหนึ่งนะครับ โดยแดนนะครับ เป็นคนที่เล่นได้ดีที่สุดในทีมนะครับ เราสามารถใช้ superlative ในการอธิบายได้ดังนี้นะครับ Dan is the best football player in this team. Dan is the best football player in this team นะครับ แดนเป็นผู้เล่นที่ดีที่สุดในทีมฟุตบอลทีมนี้นะครับ ต่อมานะครับ เราจะบอกว่าร้านอาหารแห่งนี้เป็นร้านที่แย่ที่สุดในเมืองนี้นะครับ เราสามารถพูดเป็นภาษาอังกฤษได้ว่า This is the worst place to eat in this town. This is the worst place to eat in this town นะครับ โอเค หลังจากที่เราได้ดูตัวอย่างประโยคกันไปแล้วนะครับ เราสามารถสรุปรูปแบบการเปลี่ยนคำคุณศัพท์นะครับ ให้กลายเป็น superlative degree หรือการเปรียบเทียบขั้นสูงสุดได้ดังนี้นะครับ รูปแบบที่1นะครับ เราจะเติม est นะครับ หลังคำคุณศัพท์ เช่นคำว่า tallest สูงที่สุด fattest อ้วนที่สุด biggest ใหญ่ที่สุดนะครับ รูปแบบที่ 2 ก็คือเราจะเติมคำว่า most นะครับนำหน้าคำคุณศัพท์นะครับ โดยจะเป็นคำคุณศัพท์ที่มีความยาวประมาณ 3 คำขึ้นไปนะครับ เช่นคำว่า most dangerous นะครับ อันตรายมากที่สุด most expensive นะครับ แพงที่สุดนะครับ รูปแบบที่ 3 นะครับคำคุณศัพท์จะเปลี่ยนรูปไปเลยนะครับ เช่นคำว่า good นะครับ จะเปลี่ยนเป็น better ในขั้นกว่า แล้วก็ best ในขั้นสูงสุดนะครับ อีกตัวอย่างหนึ่งคือคำว่า bad นะครับ ที่แปลว่าไม่ดี ขั้นกว่าจะเปลี่ยนเป็นคำว่า worse นะครับ แย่กว่า แล้วก็แย่ที่สุดก็คือ worst นะครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ หลังจากที่ดูคลิปแล้วครูแอมหวังว่านักเรียนจะนำความรู้จากคลิปไปใช้ให้เกิดประโยชน์นะคะ จากนี้เรามาดู Exercise กันค่ะ ให้เด็กๆทำ Exercise ลงในสมุดภาษาอังกฤษนะคะ แล้วนำมาส่งครูแอมในวันที่ 23 กรกฎาคม 2563 ค่ะ สำหรับวันนี้จบคลิปแค่นี้ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ See you again later ค่ะ บ๊ายบาย